รายการค้าวันที่ สิบสี่ มกรา มกรานะคะ ส่งสินค้าให้บริษัท Power Buy จำกัดตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า sale order ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม ค่ะ ให้เราเข้ามาที่ระบบขายนะคะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ Invoice สินค้าค่ะ เราจะเลือก หนึ่งจุดสอง นะคะ ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารเราใช้ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะมีรายการอยู่สองรายการนะคะ ที่เราได้บันทึกไว้ดังข้างต้นค่ะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ มาวันเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นที่ สิบสี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้าเราใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ สิบสี่ เราส่งคืนให้บริษัท Power Buy นะคะ และเลือก Power Buy ค่ะ กดโอเคค่ะ เพราะว่าลูกหนี้ยอดหนี้เราศูนย์ศูนย์ค่ะ ค้นหาเอกสารให้เราเปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ เราจะมีให้เลือกคือสินค้าค้างส่ง ค้นระบุเป็นใบ ค้นเงินมัดจำให้เราเลือกอันดับสองค่ะ ค้นระบุเป็นใบ ให้เรามาที่ระบุเลขที่ภายในเราใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ เราจะเลือก เจ็ดสองสอง นะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เครื่องก็จะรันเลขที่อ้างอิงให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าเครื่องก็จะคำนวณให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะว่า เครื่องปริ้นขาวดำจำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องปริ้นสีบวกขาวดำจำนวนจำนวนสามเครื่องค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ระบบก็จะลงบัญชีให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ คือรหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ลูกหนี้การค้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ขายเชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ภาษีขาย เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คือเราได้ตั้งลูกหนี้บริษัท Power Buy ไว้แล้วค่ะ คือยอดสุทธิก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ โอเคค่ะ พิมพ์หรือไม่ในขณะนี้เรายังไม่ต้องการพิมพ์เรากด No ค่ะ และเรากด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลหรือไม่ Yes ค่ะ ข้อมูลที่เราได้คีย์ไว้ข้างต้นก็เขาก็จะบันทึกให้เราข้างต้นนี้นะคะ แล้วกด Escape ออกเลยค่ะ Cancel ค่ะ